สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะมาพบกับขวัญใน Blog a Book EP ที่ 11 แล้วค่ะ เย้ ไวมากๆเลยนะคะ เพิ่งทำได้แป๊บเดียว EP 11 แล้ว และหนังสือที่ขวัญจะนำมาคุยกับทุกคนในวันนี้น่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่ามันเป็น bestseller มา 22 ปีแล้วค่ะ ก็คือเล่มนี้เลย Rich Dad Poor Dad ค่ะ พ่อรวยสอนลูกของคุณโรเบิร์ตคิโอซากินะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นความรู้ด้านการเงินสำหรับใครหลายๆคนทั่วโลกเลยนะคะ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนมายาวนานถึง 22 ปีและยังคงขายดีถึงทุกวันนี้ค่ะ เฮ้ยมันจะมีหนังสือสักกี่เล่มที่เป็นตำนานขนาดเนี้ย ไปร้านหนังสือที่ไหน ทุกคนต้องเคยพบเคยเห็นแน่นอนนะคะ ซึ่งเนื้อหาในหนังสือเนี่ยคุณโรเบิร์ตเขาได้เล่าแบบไม่ใช่ทฤษฎีทุกคนแต่มันเหมือนการปฏิบัติจริง เล่าเรื่องให้เข้าใจง่ายแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ทุกคนสำหรับใครนะคะที่เคยเห็นเล่มนี้แต่ว่ายังไม่เคยซื้อมาอ่าน หรือว่าใครซื้อมาดองไว้นานแล้วแต่อ่านไม่จบสักทีนะคะ เล่มนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ แท้จริงแล้วคนที่เป็นพ่อรวยเนี่ยไม่ใช่พ่อแท้ๆของเขาค่ะ แต่เป็นพ่อของเพื่อน เอ๊ะ แล้วพ่อจริงๆของเขาล่ะคือใคร พ่อที่แท้ของโรเบิร์ตนะคะ ในหนังสือเนี่ยก็คือพ่อจนค่ะ พ่อจนของเขาเนี่ยเป็นคนที่จะเรียกได้ว่า perfect สมบูรณ์แบบในความคิดของคนทั่วไปเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าพ่อของโรเบิร์ตเนี่ยเขาเรียนสูงเป็นคนฉลาดค่ะ เป็นอาจารย์นะคะ แล้วก็เป็นนักเรียนทุนต่างๆ จบมาก็คือได้งานที่มั่นคง ทำงานในบริษัทที่มั่นคงค่ะ แต่ทำไมถึงบอกว่าพ่อคนนี้เป็นพ่อจน แล้วพ่อรวยล่ะเป็นยังไง ในหนังสือเนี่ยพ่อรวยเป็นพ่อของเพื่อนที่ชื่อว่าไมค์นะคะ ซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยจบแค่ชั้นม.2 เท่านั้น แต่เพราะอะไรล่ะ เขามีวิธีคิดยังไงถึงได้ผลลัพธ์จนออกมาเป็นพ่อรวย เดี๋ยวเราไปศึกษากันเลยค่ะ พ่อทั้งสองของเขาเนี่ยต่างเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทำงานหนักกันทั้งคู่นะคะ แต่จุดที่ต่างกันก็คือคนที่เป็นพ่อจนเนี่ยเขาประสบปัญหาทางด้านการเงินตลอดทั้งชีวิตค่ะ การทำงานหาเงินมาในแต่ละครั้งเนี่ยก็เพื่อมาใช้หนี้นะคะ แตกต่างกับคนที่เป็นพ่อรวยก็คือเขาเนี่ยกลายเป็นคนที่รวยที่สุดในฮาวายค่ะ พ่อจนสอนว่าให้ตั้งใจเรียนจะได้ทำงานกับบริษัทที่มั่นคง แต่พ่อรวยเนี่ยบอกว่าให้ตั้งใจเรียนจะได้ซื้อบริษัทที่มั่นคง พ่อจนสอนว่าเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยต้องปลอดภัยไว้ก่อนอย่าเสี่ยงค่ะ แต่ว่าพ่อรวยเนี่ยเขาสอนให้รู้จักกับวิธีการจัดการความเสี่ยงค่ะ พ่อจนบอกว่าบ้านเนี่ยถือเป็นการลงทุนค่ะและเป็นทรัพย์สินที่มีค่ามากๆ แต่ในทางกลับกันค่ะพ่อรวยบอกว่าแท้จริงแล้วบ้านเนี่ยถือว่าเป็นหนี้สินค่ะ จุดเริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ที่ตอนโรเบิร์ตเนี่ยอายุได้9ขวบค่ะ วันนั้นค่ะเขาไปโรงเรียนแล้วก็เพื่อนในชั้นเนี่ยก็จะมีแต่ลูกของคนรวยๆใช่ไหมคะ กลุ่มเพื่อนค่ะก็ได้ชวนกันไปเที่ยวตากอากาศที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่งค่ะ แต่ว่าโรเบิร์ตกับเพื่อนอีกคนเนี่ยไม่ได้รับเชิญเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นลูกคนจนค่ะ ฟังแบบนี้แล้วจะร้องไห้ <laughs> ทำไมฉันโดนกีดกันออกจากเพื่อนเพียงเพราะว่าฉันเนี่ยเป็นลูกคนจนค่ะ แล้วเรื่องนี้เนี่ยมันก็ฝังใจโรเบิร์ตมากๆเลยค่ะ พอเขากลับบ้านมาเนี่ยเขาก็ไปคุยกับพ่อค่ะว่าพ่อทำไมบ้านเราเนี่ยถึงไม่รวยโรเบิร์ตเลยไม่ได้รับเชิญไปเที่ยวตากอากาศกับบ้านเพื่อนนะคะ พอโรเบิร์ตได้เจอกับพ่อของไมค์เนี่ยก็ไปถามพ่อค่ะว่าทำยังไงผมถึงจะเป็นคนรวยช่วยสอนวิธีการสร้างเงินให้ผมหน่อยได้ไหมพ่อของไมค์เนี่ยก็เลยตกลงค่ะแต่ว่ามีข้อแม้ว่าโรเบิร์ตกับไมค์เนี่ยจะต้องมาทำงานที่ร้านสะดวกซื้อของเขาในทุกๆเช้าวันเสาร์วันละ3ชั่วโมงค่ะโดยให้ค่าตอบแทนน้อยมากๆเพียงชั่วโมงละ10เซนต์เท่านั้นนะคะ แต่เนื่องด้วยโรเบิร์ตเนี่ยอยากจะรู้วิธีในการสร้างเงินค่ะเขาก็เลยตอบตกลงข้อเสนอนี้ไป เด็ก9ขวบที่เริ่มทำงานในร้านสะดวกซื้อนะคะเป็นอะไรที่ยากลำบากมากเนื่องจากที่ร้านของพ่อไม้เนี่ยจะเป็นร้านแบบมีหน้าต่างแล้วฝุ่นจากถนนเนี่ยก็จะพัดเข้ามาในร้านตลอดเวลาทำให้แบบทุกสิ่งของเนี่ยเป็นฝุ่นไปหมดเลยค่ะเขาก็คือต้องคอยเช็ดทำความสะอาดอยู่แบบนี้ทั้งวันนะคะจนสุดท้ายเนี่ยเขาก็ถอดใจอ่ะรู้สึกว่าทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้ทำไมฉันถึงถูกกดขี่ข่มเหงได้เงินก็น้อยทำงานก็หนักนะคะจนสุดท้ายก็ไปบอกกับไมค์ว่าเธอฉันไม่เอาแล้วนะไม่ไหวแล้วหนักเกินไปค่ะพ่อของเธอเนี่ยหน้าเลื่อนมากๆเลยนะพอไมค์ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ยิ้มเลยค่ะเพราะว่าพ่อของฉันเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละว่าวันหนึ่งโรเบิร์ตจะต้องพูดคำนี้ค่ะ และพ่อของไมค์ก็บอกว่าเมื่อไหร่ที่โรเบิร์ตพูดแบบนี้ออกมาเนี่ยให้พาไปพบพ่อค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยพ่อรวยเนี่ยต้องการจะสอนให้โรเบิร์ตรู้ค่ะว่าการทำงานที่แท้จริงของคนเป็นลูกจ้างเนี่ยมันยากลำบากขนาดไหน พ่อรวยเนี่ยก็ได้อธิบายว่าชีวิตของเราเนี่ยไม่ได้สอนด้วยคำพูดหรือว่าทฤษฎีนะคะ แต่มันคือการผลักเราไปรอบๆให้ไปเจอประสบการณ์ต่างๆ ประสบการณ์ที่ยากลำบาก การถูกกดขี่ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเอาแต่โทษคนอื่นค่ะ ทั้งๆที่ความจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือทัศนคติของเขาต่างหากค่ะ แล้วอะไรล่ะที่จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ คำตอบก็คือสมองค่ะ ในเช้าของวันเสาร์ถัดไปค่ะ โรเบิร์ตกับไมค์เนี่ยก็เลยพากันไปเพื่อที่จะไปรอพบพ่อรวยนะคะว่า แล้วยังไงล่ะให้ฉันไปทำงานได้เงินชั่วโมงละ1เซนรู้สึกไม่แฟร์นะคะ พ่อรวยก็ได้กล่าวกับโรเบิร์ตว่าฉันเนี่ยดีใจมากๆเลยนะที่เธอเนี่ย ไม่พอใจที่ได้รับค่าจ้างเนี่ยชั่วโมงละ10เซน เพราะว่าถ้าโรเบิร์ตเนี่ยยอมรับกับการทนทำงานเพื่อเงินเล็กน้อยแค่นี้เนี่ยพ่อรวยก็คงจะไม่สอนเขาค่ะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยแม้ว่าจะมีความต้องการต่างๆ อยากได้อยากมีเงินอยากประสบความสำเร็จ แต่ว่าก็ไม่ยอมที่จะออกจากความกลัวของตัวเองค่ะ ก็ยังคงก้มหน้าก้มตาทำงานแลกกับเงินเดือนน้อยๆต่อไป ใน EP ถัดไปค่ะ เราจะมาลงลึกรายละเอียดกันต่อว่า แล้วทำยังไงล่ะวิธีการที่พ่อรวยเนี่ยใช้เงินในการหาเงินนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ กดด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใน EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ